ครับผมก็ดีขึ้นแล้วคือตอนนี้น่าจะ ครบ 90 วันนะครับ
อา
คือตามหมายกำหนดการเนี่ย ภายเรา observe ก็คือดูอาการจะถึง 90 วัน ถ้า 90 วันไม่มีการเคลื่อนเพิ่มเติมของตรงหัวกระดูกที่เคลื่อนนะครับ แสดงว่าเราทำทุกอย่างถูกทิศทางแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ทิศทางก็ดีมากๆ เมื่อ 2 เดือนประมาณ 70 วันที่แล้วเนี่ยเราไปเอ็กซเรย์ก็ทุกอย่างอยู่ในที่ในทางไม่มีการเคลื่อนที่เพิ่ม ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี ก็ตอนนี้รออีกประมาณ 2 อาทิตย์ก็จะเริ่ม เข้าไป stage ของการเข้าไป คือเท่าที่ผ่านมาเอาสั้นๆ เรารักษาด้วยกายภาพบำบัดแล้วก็ chiropractic โดยที่ทั้งสองทีมเนี่ยยังไม่มีใครเข้าไปจัดการตรงหัวกระดูกที่เกิดเหตุ เหมือนต้องการสร้างกล้ามเนื้อแถวนั้นให้แข็งแรง ทีมจัดกระดูกก็ดูแลเพื่อที่ให้กระดูกรอบๆข้างมันพร้อม ตามหมายกำหนดการคือ 90 วันเนี่ยทั้งสองทีมจะเริ่มเข้าไปทำงานตรงนั้นแล้ว
น้องก็ดูใจสู้มากๆเออ
ก็ใช่คือผมเนี่ยวันที่เป็นวันแรกนะครับ วันรุ่งขึ้นเนี่ยเขาจะสั่งวีลแชร์มา เองออนไลน์ เขาสั่งมาส่งที่บ้านเก็บเงิน 1,280 ผมก็บอกว่า ผมก็เห็นแล้วก็แบบมันเป็น วีลแชร์ที่ไม่โอเคอ่ะนึกออกไหม ผมก็บอกเตอร์โรเตอร์ซื้อวีลแชร์ที่มันโอเคแพงก็ได้นะ เดี๋ยวป๊าซื้อให้ เขาบอกว่า ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเขาก็หายแล้ว
อืม
แสดงว่าน้องจัดการเองหมดทุกอย่างเหมือนว่าน้องแบบว่าอยากจะมีความพร้อมอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เขาก็เหมือนแล้วเขาไม่รู้สึกว่าเขาจะต้องเป็นตลอดชีวิต
ค่ะ
ย้อนกลับไปช่วงนาทีตัดสินใจว่าจะผ่าตัดไม่ผ่าตัดดีในการ
ฮะ
อืม
ใช้วิธีในการรักษาพี่พีทยากกันไหมตอนนั้น
โอ้ช่วง ยากมากครับ เพราะว่าคุณหมอที่เราไปหาทั้ง 5 ท่านเนี่ยเก่งที่สุดในเมืองไทยอ่ะ
อืม
ตอนหาก็จะมีคำแนะนำต่างๆ พอเสร็จแล้วเนี่ย จะมีพยาบาลมายืนรอ บอกว่านัดเลยไหมนี่เป็นเหตุ emergency พรุ่งนี้ต้องผ่าเลยมีคิวตอน 3 โมงเย็นทุกคนจะพูดเหมือนกันหมด แต่ว่าผมกับคุณเจงก็ เราต้องรวบรวมสติแล้วก็ถอยมาดูก่อนว่าปัญหาที่แท้จริงคืออะไร เราจะรักษาแล้วปลายเหตุคืออะไรนะฮะสุดท้ายแล้วคุณเจงก็ศึกษาจนไปเจออาการนี้เขาเรียกว่า slip cap ก็คือหัวกระดูกมันเคลื่อนน่ะ จนเจอ slip cap กลุ่มที่อเมริกาก็ทราบมาว่าหลังจากที่ผ่าตัดแล้วฝังน็อตเข้าไปตามที่ โรงพยาบาลแนะนำเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภายใน 10-15 ปีหลังจากนั้นเนี่ยจะต้องผ่าตัดอีกที และเปลี่ยนหัวกระดูกชิ้นนั้นเพราะมันต้องเสียหายแน่นอนเพราะไม่มีน็อตอยู่แล้วเราเคลื่อนตัวกันตลอด
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ามันไม่น่าใช้วิธีที่รักษาตามความเอาแค่ครอบครัวเรานะครับเพราะน้องยังไม่ 13 เลยเนี่ยมีการเจริญเติบโตขาน้องต้องยืดไม่เท่ากัน เราก็รู้สึกว่า
อ๋อ ไม่ผ่าตัดดีกว่า
เรา ใช่เราก็เลยสู้ครับ แล้วก็
ครับ โอกาสที่น้องจะกลับไปเล่นได้เหมือนเดิมไหมครับ
ที่เรารู้สึกว่าอยากให้กลับไปเล่นเหมือนเดิมไหม
เออ
อยากให้กลับไปเล่นเหมือนเดิมครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ถูกกำหนดไว้ก็ต้องยอม เพราะว่าปีนี้อย่างปีนี้มีจัดการแข่งขันหลายการของเราที่สนามก็จัดชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับ
ครับ
SPM Summer Thailand Championship โจทย์คือจริง ๆ แล้วปีนี้น้องต้องเข้าแข่งทุกรายการแล้ว เราดูแล้วน้องน่าจะอยู่ใน ranking top top
อืม
แต่อันนี้คือ ได้แต่ยืนดู
อันนี้คือถอนตัวไปยังครับหรือว่า
อะไรนะฮะ
ถอนตัว
ถอนตัวไปยังครับหรือว่ายังดู
ก็ ร่วมกันตอนนี้ คิดว่านะครับตามแผนที่เราวางแผนไว้เนี่ย อาจจะต้องรอให้น้อง เป็นหนุ่มเต็มที่น่าจะประมาณ 15 หรือ
อ๋อ
16
ก็คือยังไม่แข่งรายการนี้
คือให้
ก็คือ
มันโตเต็มที่
เต็มที่เพราะว่าอะไร ต้องให้ตอนนี้แถวนี้เป็นกระดูกอ่อนหมด
ครับ
ต้องให้มันกลายเป็นเหมือนพวกเรา
อืม
เป็นกระดูกที่ไม่ใช่กระดูกอ่อนแล้ว แล้วมันก็จะแข็งแรงเต็มที่
อืม
ซึ่งก็ ไม่แน่ใจว่าถึงจะรอถึงเมื่อไหร่ แต่เราก็จะพยายามใจเย็นที่สุด แต่ว่า ถ้าลองติดตามดูใน IG ของพี่เจงเนี่ยจะเห็นว่าคุณหมอก็ทันสมัยมาก คือถ้าเป็น เมื่อก่อนเนี่ยก็ต้องเลิกกิจกรรมนี้เด็ดขาดห้ามยุ่ง ห้ามทำอะไรเด็ดขาด แต่ว่าเนี่ยคุณหมอจะบอกว่าพรุ่งนี้เอาเซิร์ฟสเก็ตมาด้วยนะ แล้วก็ให้เล่นให้ดู
โอ้
เพื่อที่จะดูว่ากล้ามเนื้อตรงไหน คือกล้ามเนื้อที่ต้องใช้ จะต้องเอ็กซ์ไซส์ตรงไหนให้ถูกจุด ก็ถือว่ามันเป็นเวอร์ชั่นใหม่ของการรักษา
แต่ตัวน้องก็ดูมีน้องก็ดู
จริงๆเนาะนอยมะ
ฮะ
เขานอยไหมครับผมว่าแบบว่าที่เขาไม่สามารถทำ
คนนอยคือผม
คนน้อยคือพี่
อะไรได้
คนนอยคือผม
คือพี่พีทเลยกลัวแบบว่าลูกจะแบบไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่า ใช่เราตั้งความหวัง
ครับ
เออ
ก็รู้สึก คือเราคงต้องใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งนี้แหละ แต่ว่าตามแผนเนี่ยน่าจะต้องอีก 3 ปีข้างหน้านะครับ 3 ปีข้างหน้าที่น่าจะต้องเล่นได้อย่างเต็มที่
ครับ
น้องบอกน้องรอได้ แต่ว่าสำหรับผมเนี่ย ปีหน้าคงต้องถ้าเล่นกระแทกกระแทกเหมือนเดิมอาจจะ 3 ปี แต่ส่วนตัวแล้วน่าจะต้องปีหน้าคงให้กลับไปแข่งรถแล้ว
ครับ แล้วคุณหมอว่ายังไงบ้างครับว่าน้องมีโอกาสจะกลับมาเหมือนเดิมหรือว่ากลับไปเล่นกีฬาได้เหมือนเดิมไหมอะ
เราหาตอนนี้ก็คือหา chiropractic แล้วก็หมอกายภาพนะ หมอกายภาพบอกว่าได้แต่ว่าคงต้องรอนิดนึง
ครับ เห็นภรรยาพี่พีไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยขอให้น้องใช่ไหม
ถ้าสายมูเนี่ยเป็นผมแหละ
อ๋อเหรอคือพี่พีทเองคนเดียวเหรอ
จริงๆจริงๆมัน
ใช่ใช่สายมูนี่หนักก็สารพัดครับ
เราไปทำอะไรมาบ้างครับ
ก็กลางคืนส่วนมากก็จะ สวดมนต์ขอพรให้มหาเถระทั้งหลาย ๆ สายมาช่วยดูแลน้อง
บนปะครับแบบบนให้น้อง
ไม่บ่นฮะ เราไม่ใช่บ่นเราขอ
อ๋อ ขอ
ครับ
อืม
ก็จะ สื่อสารกับ ทุกๆ สิ่งทุกอย่างที่เราทำให้ได้
อืม อืมก็เป็นที่พึ่งทางใจไปก่อนเนาะเผื่อลูกจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็มัน ใช่มันก็ต้องดีขึ้นนะผมเชื่อนะว่าอย่างน้อยถ้าเราตั้งใจแล้วถ้าทุกอย่างมันกำหนดให้เป็นแบบนี้เราก็ต้องยอมรับมัน แต่ว่าถ้ามันจะต้องหายมันก็คือต้องหายแหละ
แต่น้องยังมีไฟ
น้องยังมีไฟตลอดครับ
ตลอดเวลา
เพราะว่าเด็กอะเนาะอยากเล่น
อันนี้ก็โอเค ใช่
แล้วพ่อแม่ยังมีกำลังใจไหมครับ
มีแน่นอนครับ มีแน่นอนสู้อยู่แล้วครับ ก็อย่างที่ผมบอกอ่ะถ้า กลับมาเป็น turn pro สเก็ตบอร์ดไม่ได้ ปีหน้าก็กลับไปแข่งรถเหมือนเดิมเพราะว่าอยู่ในรถมันไม่ต้องกระแทก
อืม ปลอดภัยกว่า
ใช่
อย่างพี่พีทเหนื่อยไหมครับด้วยความที่ครอบครัวเราลูกเราแต่ละคนก็
เออ
ป่วยคนนั้นก็ลูกสาวก็เป็นลูกชายอะไรอย่างเงี้ย
เดือดมากครับ คือเราคิดว่าน้องโตแล้วคงจะสบายขึ้นเนาะแต่ว่า ความรู้สึกและภาระของทางความคิดมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับแต่ว่าตอนนี้น้องเซย่าก็เข้าศิลปากรไปแล้วนะฮะคนโตที่ไปอยู่เกาหลีมา แล้วก็มีย่าก็ ตอนนี้เพลงใหม่เสร็จแล้วนะฮะรอถ่าย MV แล้วก็น้องเตรียมตัวไปเป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ก็เลยทำ port แล้วเตรียมส่งไว้ที่น่าจะฝรั่งเศสกับอังกฤษ
โอ้
ใช่ ก็น้องโรเตอร์ก็ออกจากโรงเรียนแล้ว ต้องมารักษาตัวอย่างอาทิตย์หนึ่งรักษาประมาณ 6 วัน
อืม
นะครับ ก็ออกมาจากโรงเรียนแล้วก็ตอนนี้ก็ใช้ homeschool แล้วครับ
อ๋อสกู แล้วคิดว่าน้องจะเรียนตามทันเพื่อนๆไหมคะเพราะมารักษาตัวหรือว่า
ก็ คือเราคงจะใช้วิธีของน้องเซย่าน้องเซย่าเนี่ยพอกลับจากเกาหลีน้องก็สอบ GED
อ่า
GED คือสอบเทียบได้วุฒิม.6 แล้วก็ยื่น
อืมอืม
port เข้าไปจนศิลปากรเขารับก็คงที่บ้านคงใช้ pattern นี้
อืม
ในการเรียน เพราะว่าด้วยสิ่งต่างๆ ปัจจุบันแล้ววิถีของครอบครัวเราอ่ะมันน่าจะเหมาะกว่าถ้าเราใช้วิธีการเรียน ทางเลือก
อืมแต่ลูกสาวคนโตอาการดีแล้วใช่ไหมครับ
ก็ยังไม่ดีครับ ก็ยัง
อ่า
<laughs> เหมือนเดิมต้องทานยา คือตอนแรกเราไม่ยอมทานยาสุดท้ายก็ต้องยอมทาน แล้วก็ใช้เอ็กซ์ไซส์ก็ดีขึ้นนิดนึงแต่ว่ามันไม่หายขาด
อากการมันเป็นอะไรยังไงบ้างอะครับพี่
คือ สิ่งที่พังคือระบบเผาผลาญนะครับถ้าเคยศึกษากันเนี่ย
อ่า
ไทรอยด์เนี่ยมันจะลิงก์ตรงมาจาก immune system คือระบบเผาผลาญ สิ่งที่แย่ก็คือน้ำหนักยังค้างอยู่บนตัวน้องนะฮะมันขึ้นมา 14 กิโลก็ลดลงไปบ้างแต่ก็ยังค้างอยู่ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องถ้าอาการถ้าเราลองตรวจเช็คมันจะมีเรื่อง mood swing มีเรื่องอะไรต่างแต่ว่าอาการที่ผมเคยร่วงอ่ะไม่มีแล้วหายแล้ว ผมกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมก็น้องก็สู้อยู่ทุกคนสู้ในบทบาทของตัวเอง
อ่า อืมครับ
ก็สนุกมาก
เราให้กำลังใจภรรยาไงบ้างเพราะว่าลูกแต่ละคนก็ดูแบบมีประสบปัญหาอะไรเงี้ยเราต้องให้กำลังใจกันยังไง
ก็ คือผมก็ทำงานหลายอย่างด้วยก็ต้องดูแลเราก็จะออกไปลุยภาคสนามนะฮะคุณเจงก็ดูแลน้องๆ3คน ก็วิ่งไปวิ่งมาก็เดือดเหมือนกัน
อืม
อืม
ก็ถ้าโอกาสนี้คุณเจงดูอยู่ก็ผมขอให้กำลังใจแล้วกันนะ
เออ
รักนะจุ๊บจุ๊บสู้ๆ
เออ
แต่ว่าไม่ท้อสู้ๆกันไป
โอเค
โอเคครับ
ขอบคุณครับพี่พีพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ